ใครอยากฟังเรื่องไอ้แป้งบ้าง ไอ้แป้งเนี่ยนะ ผมดูคลิปมันยิงปืนแล้วมันไม่ได้มีความชำนาญหรือเก่งกาจอะไรอะนะครับผู้ใหญ่บ้านก็รับมือได้ แต่ไอ้ตำรวจที่เขาเกณฑ์เกณฑ์ไปแห่ไปแล้วรถไปจอดริมทางไอ้พวกห่าเนี่ยแม่ไร้ประโยชน์ มันไม่มีทางออกมาทางนั้นหรอก จะทำให้ได้คือไม่ต้องแต่งเครื่องแบบเลย เอาเปเป้มุ้งยากันยุงและเสบียงไป นะครับ ไปถึงก็เอามอเตอร์ไซค์จอดซุ่มเอากิ่งไม้คุม แล้วก็ผูกเปดัก เส้นทางที่คิดว่าถ้าเราเป็นไอ้แป้งเราจะหนีออกทางไหน ไปดักตรงนั้นแหละ อย่างเงี้ยมีโอกาสเจอและไม่ต้องแต่งเครื่องแบบหรอกเพราะไอ้แป้งมันมาเห็นเนี่ยมันก็ไม่ยิงเรา แต่ถ้ามันเห็นแต่งเครื่องแบบแต่งกำนันผู้ใหญ่บ้านมันอาจจะยิงเพราะคิดว่าจะไปจับมัน แต่ถ้ามันเห็นเราแต่งแบบชาวบ้านนะ มีย่ามไปใบหนึ่งมีปืนสั้นติดไปด้วย ไอ้แป้งไม่ยิงอ่ะมันได้แต่ลุงมีข้าวไหมขอข้าวหน่อย ลุงมีมอไซค์ไหมเดี๋ยวเช่ามอไซค์หรือผมซื้อจะได้ขี่หนี คนมันกลัวตายอ่ะ นะ ถ้าวิธีอย่างเงี้ยจะได้แต่ก็ต้องส่งชุดปฏิบัติการห้าหกชุดเข้าไป มีกระท่อมตรงไหนก็ชาร์จกวนเข้าไป วางกับสะดุดเข้าไว้ในเส้นทางเดิน เดี๋ยวมันเดินผ่านมาสะดุดป๊อกเข้าก็ไม่เอาตายหรือเอาเตือนก็แล้วแต่ นักรบเขาว่ากันแต่เราเนี่ย และบ้านคนที่รอบป่าเนี่ยจัดตำรวจนอกเครื่องแบบไปนอนเลยอาศัยนอนบ้านนี่ก็อาศัยนอนคนอาศัยนอนคน มันโซซัดโซเซออกจากป่าได้สิ่งแรกที่มันจะหาก็คือ เสบียง เสบียงอาหารผมว่าคนจับได้เผลอๆเป็นผู้ใหญ่บ้านนะ และผู้ใหญ่บ้านจะได้เงินรางวัลล้านบาทนะ เพราะมันต้องไปขอข้าวบ้านใครก็โทรผู้ใหญ่มันมาขอข้าวบ้านฉันแล้ว ไอ้ผู้ใหญ่ก็ได้ไปห้าแสนในบ้านที่มันมาขออีกห้าแสนก็บอกตำรวจตำรวจก็ยิงไอ้แป้งตายก็ปลอดภัยทั้งผู้ใหญ่ทั้งชาวบ้านเงินรางวัลก็ได้ ตำรวจก็ได้หน้าอีกแม่วิสามัญไอ้แป้งได้ ผมว่าเดี๋ยวมันก็น่าจะจบอย่างนี้ นะ แล้ว แนะนำเรื่องปืนก่อน อันนี้เป็นปืนลูกโม่ บ้านนอกเราเรียกลูกโม่ ใครรู้จักบ้างเนี่ย ใครไม่รู้จักยกมือ ชิบหายแล้วเป็นกำนันผู้ใหญ่บ้านไม่รู้จักปืนตาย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  ไม่ได้ เราบวชพระเนี่ยก็ต้องรู้ว่าอันไหนเป็นตาลปัตรอันไหนเป็นบาตรอันไหนเป็นกาน้ำเป็นเรื่องที่เราต้องรู้ นะครับ แล้ว ปืนเนี่ย คนที่จะมีครอบครองได้ต้องได้รับอนุญาตจากนายอำเภอ กรณีที่ เราไปตั้ง ชุดคุ้มครองหมู่บ้านตั้งด่านในหมู่บ้านเราเพื่อป้องกันหมู่บ้านเราแล้วไปเจอคนพกพาอาวุธปืน ถามเขาว่า ใบญาติเป็นของใคร ถ้ามันบอกของมึงของตัวเอง มันมีทะเบียนเขาเรียกมีป สี่ นะครับ ท่านก็ตั้งข้อหา ถามเขาว่ามีใบพกพาไหม ถ้าไม่มีใบพกพาตั้งข้อหาอะไรจดไว้อ่ะ จดไว้ครับท่านจะได้ตั้งข้อหาถูก พกพาอาวุธปืน หรือเครื่องกระสุนปืน พกพาอาวุธปืนหรือเครื่องกระสุนปืน ติดตัว ไปในเมือง หมู่บ้าน หรือทางสาธารณะ โดยไม่มีเหตุอันควร จำเป็นหรือเร่งด่วน และ ไม่มีใบญาตให้พกพาอาวุธปืนติดตัว อันนี้เขาเรียกข้อหาพกพา นะครับปืนอยู่ในรถปืนอยู่ในเอวปืนอยู่ในย่าม ถ้าเขาบอกปืนเขาทะเบียนเป็นของพ่อทะเบียนเป็นของลูกทะเบียนเป็นของเพื่อน ข้อหาพกพาข้อหาเบื้องต้นแต่พอเราไปส่งตำรวจ พนักงานสอบสวนเขาจะให้มันเอาทะเบียนมาแสดงเขาไม่มีทะเบียนมาแสดงนะ เขาจะโดนเพิ่มข้อหาอีกหนึ่งข้อหา <coughs> มีอาวุธปืนไว้ในครอบครอง โดยไม่ได้รับอนุญาต อันนี้เป็นข้อหาหนักนะโทษจำคุกเลยโทษจำคุกเลยศาลจะลงโทษจำคุกเลยหกเดือนรอลงอาญาสองปีนะครับ